สวัสดีค่ะ Stormtrak ขับสี่คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ วันนี้มาเจอกับ Ford แต่ง แอนแอนค่ะ Ford พระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ คันนี้สีดำเลยจ้า มาดูว่าแต่งอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ เริ่มจากกระจังหน้าเลยกระจังหน้านะคะ Ford สีดำตัดกันกับสีแดงนะคะ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี นะคะ สีส้ม สาม จุดเพิ่มเติม และมีไฟด้านข้างนะคะ เป็นสีขาวนะคะ สาม จุดเหมือนกันข้างกระจังหน้านั่นเอง แล้วก็ไฟตัว C นั่นเองนะคะ ไฟเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี ค่ะ แล้วก็รุ่นนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีกล่องจับระยะรถด้านหน้า และกันชนด้านหน้าด้านถาด้านหน้านะคะ เป็นกันชนของ Hamer นั่นเอง รุ่น Atlas ค่ะ มีไฟนะคะ ด้านข้างด้วยนะ เป็นเหมือนตัวถูกกับหัวนั่นเองนะคะ เป็นสีส้มเวลาเปิดไฟเลี้ยว และเปิดไฟหรี่เป็นสีขาวนั่นเองค่ะ มีห่วงสีแดงเพิ่มเติม และตัวลากจูงนะคะ เป็นสีแดงตัวกันกระแทกด้านล่าง ด้านล่างเป็นสีดำนั่นเองค่ะ มาต่อกันเลยค่ะ ด้านบนนะคะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ สันจมูกเป็นสีแดงแบบนี้เลย และด้านในเป็นสีดำด้านโลโก้เป็นรูปม้าสีแดงค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะ ซุ้มล้อซ้ายอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ เป็นแบบฟันเฟืองสีดำด้านนั่นเอง ส่วนซีรีส์ยาง สองแปดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ เลยนะคะ ลายแม็กก็จะเป็นสี สีดำตัดกันกับสีแดงนั่นเองนะคะ และด้านในนะคะ เปลี่ยนปีกนกนะคะ เป็นของโยงเลยนะคะ สีแดงแบบนี้นะ โอเคจ้า บันไดข้างเปลี่ยนใหม่เป็นของ Hamer รุ่นนี้มีตัวกันลื่นด้วยนะ แล้วก็สติกเกอร์ค่ะ นี่เลยลูกค้าเป็นคนเลือกลายเอง ด้านข้างนะคะ มีอะคริลิกเป็นคำว่า Stormtrak นั่นเอง มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ด้านกระจกข้าง แล้วก็ครอบเบ้ารองมือกันรอยติดฟิล์มเรียบร้อย กันสาดใส่เพิ่มเติมเรียบร้อย ส่วนด้านบนนะคะ เป็นซาลาลูปนะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟด้วยนะ เป็นของ Hamer นั่นเองค่ะ มีรีโมทนะคะ ใช้ในการเปิดไฟได้ด้วยเวลาเราไปตั้งแคมป์นะคะ ออกทริปก็สามารถใช้เพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ ขนสัมภาระได้ด้วย ในรุ่นของ Stormtrak นะคะ มี roll bar นะคะ ด้านบนคือแข็งแรงและใหญ่มากๆ และ roll bar ด้านท้ายเปลี่ยนเป็นของ Hamer นั่นเองนะคะ เป็นรุ่น Night Series นะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามเพิ่มเติมเข้ามาด้วยจ้า ด้านข้างค่ะสติกเกอร์นะคะเป็นคำว่า Raptor และใส่คำว่าสี่คูณสี่สีแดงแบบนี้เลยบันไดข้างนะคะ เอาไว้เหยียบหยิบของได้เลย และไฟท้ายเป็นไฟท้ายใหญ่เป็นไฟท้าย แอล อี ดี เลยนะคะ มีข้อไฟท้ายเพิ่มเติมเข้ามา สวยมากๆ ดูมีมิติมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ฝาท้ายค่ะ Ford สีดำตัดกันกับสีแดงเว้นโลโก้ไว้ ไฟเบรกดวงที่สาม คลิปด้านข้างเป็นสีดำด้านและก็ตัวนู่นนะคะ เป็นอะคริลิกนะใส่เพิ่มเติมเป็นคำว่า Ranger สีแดงแบบนี้เลย และกันชนท้ายเป็นของ Hamer นั่นเองค่ะ เป็นใส่ห่วงโอเมก้าสีแดงเพิ่มเติมเข้ามา และใส่ท่อคู่นะคะของ เอช เค เอส นั่นเองจ้า ออกออกข้างคู่เลยนะคะ มาต่อกันที่ภายในเลยนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังเดินได้ด้วย สีแดงนั่นเองเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะ ดีไซน์การออกแบบของเบาะนะคะ สวยมากๆ แล้วก็ภายในหน้าจออยู่ที่ สิบสอง นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ด้วย มีแป้นชาร์จมือถือเกียร์ไฟฟ้าแบบนี้เลยเป็นหัวเกียร์ไฟฟ้านะ แล้วก็เบรกไฟฟ้ามีการปรับโหมดขับ สี่ ขับ สอง ค่ะ พวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเลยทีเดียวขับง่ายมากๆ ผู้หญิงผู้ชายขับได้หมดเลยนะคะ และปรับได้ถึง สี่ ทิศทางมี push start มีไฟออโต้ด้วย บอกเลยว่าคันนี้ทุกอย่างตอบโจทย์มากจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะระบบเทคโนโลยีภายในนะคะ แล้วก็ไฟหน้านะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าได้มากๆ ไม่ว่าจะท่านผู้หญิงหรือท่านผู้ชายสามารถขับได้ทั้งหมดเลยทีเดียวนะคะ ขับง่ายมากๆเลย พี่ๆท่านไหนสนใจอยากได้รุ่น Stormtrak ติดต่อแอนเลยค่ะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก ค่ะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารให้ถึงบ้านไฟแนนซ์ผ่านแอนเป็นคนขับรถไปส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ